ถ้าความฝันนี่ถ้าฝัน ย่ำใดก็คือเขาย่ำนั้นนะ
บ่
ครับก็คือที่ผ่านมานี่
บ่
สังเกตเอาแต่ความฝัน
อืม
ครับก็คือเน้นๆอยู่ที่ความฝันล่ะที่มัน
เน้นที่ความฝัน
ครับฝันนี่ว่าบ่พลาดนะผมว่า
บ่นั่งสมาธิ
เป็นเลขนั่งสมาธิเอานะแบบว่ามัน
เห็นรอยเลยบ่
นึกเอามันลอยไปลอยมาจังซี่นะ
อืม
ก็เห็นมัน เห็นสามสองโต้นั่นแหละ เท่านั้นเองเป็นสองโต้นี่
มั่นใจบ่ครับงวดนี้
แต่ผมก็ว่า อ่ะจะพอได้อยู่ได้
สิพอได้อยู่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ถึงอีหลีต้นเช้าก็เลยก็ได้อีหลี
ได้อีหลี
นี่ว่าผมว่าเราศักดิ์สิทธิ์อีหลีละปู่ภูมิบ้าน
หางวดติดล่ะ
ครับนี่แหละงวดนี้งวดแรกนะผมมาขอเพิ่นนี่
อ๋อ
หลังจากที่ผมถืองวดที่ผ่านมาก็เลย
ครับ
งวดนี้มาขอ
เลยมีความเชื่อเพิ่น
มีความเชื่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ ว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลี
ว่าเพิ่นดูแลคุ้มครอง
ขอตัวใดได้ตัวนั้น
ครับผมก็วางสลักกอมันนี่ถึงได้มาติดตามเรื่อยๆอยู่นี่
อืม
เลยซื้อดอกไม้ น้ำดื่มมันยังมาให้เพิ่นขึ้นถวายเพิ่นมาหาปู่มาหาเพิ่นมาขึ้น
ครับ ครับ
ซื้อธูปซื้อเทียนมา
โอ้มื้อคืนก็มาหาเพิ่น
ผมมาที่เมื่อคืนนั้นซื้อน้ำแดงกับน้ำเปล่ามาถวายเพิ่น
อ๋อ
ก่อนผมจะไปตลาดนะไปอำเภอ
ครับ ครับ มาหา
อีก 2-3 มื้อมาเท่านึงมาแล้วก็ผมก็กวดแถวๆนี้ให้เพิ่น
โอ้กวดให้เพิ่นสะอาดเลย
ให้เพิ่นสะอาดให้กวดเฮือนกวดซ่านเพิ่นให้เพิ่นอยู่แบบ
ครับ
สะอาด
อืม
มาผมก็เลยว่ามีความเชื่อของศักดิ์สิทธิ์อยู่ดอก
ครับ นี่คือ พ่อเดือนนะครับ
ครับผม
หายมาแล้ว5งวดติดเดี๋ยวเรามาตามงวดที่6กัน
หางวด ครับ
ว่าพ่อเดือนสิให้ตัวใดมีความฝันว่าจังใดเที่ยวนี้
เบิ่งงวด ครับ
เดี๋ยวรอแล้วรอหมู่ก่อนหน่อยนึงหยังเกาะบทหนึ่ง
เราโม่กัน
แจกแอดด้วยเด้อเสือ
662ครับ
บทหนึ่งให้ 662เลย
เป็นยังไงครับ
แม่น
บางคนเพิ่นก็บอกว่าให้9บางคนก็ซื้อ962เพิ่นว่า 9กลายเป็น 6บ่
ก็เก้า แม่นครับกำลังสิเข้าสามตัวเลยมั้งตอนนั้น
เข้า3ตัวอ๋อครับ
แม่นครับ เพราะว่าไทยส่องยังหนองใหม่อยู่เนาะมันก็เลย
อืม
เป็นให้คนฮู้ยังบ่ทันหลาย
ครับ
แต่ก็ตอนนี้เพิ่นฮู้หลายแล้วก็มาหลายหลายช่องอยู่ก็ช่องใหญ่ๆเนาะ
ครับ
ครับ
วิถีชาวบ้านเป็นคนถ่ายคนแรกนะคะ
แม่นกับบ่เชียงคาน
อ๋อ
อืม
ครับตอนนั้นก็ประมาณคนบ่ทันเบิ่งบ่ทันหลาย
คุณมลดีครับผมน้องชัดขอบคุณครับ
ครับ
อืม
อ่ะงวดนี้ขอให้ปัง
ขอนแก่นเด้อครับขอบคุณครับ
ค่อยๆไปนะครับเนาะ
ๆครับ
อันนี้คืองวดที่
ครับ
แสดงว่ามาครบแล้วเนาะหมู่เฮาเนาะ
ครับ
อ่ะไปเดี๋ยวเขาไปหา พ่อ
พอเดือน
เดือน
ครับ
นะครับสวัสดีครับพ่อเดือนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดี
ก็มาตามความฝันพ่อเดือนเนาะ
ครับ
ในงวดวันที่1พฤศจิกา ได้ข่าวว่า พวกผมนี่มาใหม่ก็ได้ยินจากช่องของวิถีชาวบ้านครับบ่าวเสียงคานว่า
ครับ
หางวดติดแล้ว
ครับ
ครับหมดเวลา
พระเจ้าก็บ่ยอมเอิ้นแต่เฮาเลยเนาะอายุใกล้ๆกันนี่เด้
บ่ฮู้คือกันล่ะอยู่ใกล้ได้ก็บ่ฮู้
เออ
บ่ได้บอกเพิ่นฟัง
ครับ
ครับ
หางวดซ้อนแล้ว
เพิ่นฮู้ ครับ
ส่วนมากเลยของคุณพ่อเดือนนี่ได้มาจากความฝันบ่
ส่วนมากความฝันในจังสิแม่น
อ๋อ
อืม
ถ้าความฝันนี่ถ้าฝัน ย่ำใดก็คือเขาย่ำนั้นนะ
บ่
ครับก็คือที่ผ่านมานี่
บอก
สังเกตเอาแต่ความฝัน
อืม
ครับก็คือเน้นๆอยู่ที่ความฝันล่ะที่มัน
เน้นที่ความฝัน
ครับฝันนี่ว่าบ่พลาดนะผมว่า
บ่
ครับ
งวดนี้ตอนแรกที่มาทายทำตองวดนั้นพ่อได้เลขหยังก่อนครับ
ในหนึ่ง นี่เนาะว่าเมื่อก่อนนี่ได้198
ครับ 198
ครับแล้วก็03
03 198นี่เป็นเลขถูก
ครับ เลขทูปตัวนี้ ครับ
แล้วก็03นี่เป็นเลขนั่งสมาธิ
เป็นเลขนั่งสมาธิเอานะแบบว่ามัน
เห็นรอยเลยบ่
นึกเอามันลอยไปลอยมาสินะ
อืม
ก็เห็นมัน เห็นสามสองโต้นั่นแหละ03นั่นแหละ
03
ครับเท่านั้นเองเป็นสองโต้นี่
มั่นใจบ่ครับงวดนี้
ผมก็ว่า จะพอได้อยู่ได้
สิพอได้อยู่
ครับยังไงก็ลองเบิ่งเด้อ
ครับ
ไม่
มื้อนี้วันที่1สิฮอด
คุณพ่อ
อืม
อย่าบอกให้ลองเด้อถ้าลองเสียเงินไหนถ้ามันบ่ออก
ก็ลองเบิ่งก็ลองเบิ่งก่อนซิมเบิ่งก่อนนะมื้อแรกเนี่ยมื้อนี้เนี่ย
ครับ ขึ้นเบิ่งก่อน
ผู้ใดกำลังเข้ามาเบิ่ง
ครับ
ถ้าบ่มั่นใจก็โยโย่ไว้แน่
โยโย่ไปนี่จังน้อยอย่าไป
อย่าถิ่มแม่งโพด
ครับอย่าไป
มัน
เพราะว่าเขามาหลายงวดแล้ว
เข้ามาหางวดแล้ว
พวกเขามาหลายแล้วก็ย่านนี่หลักมื้อนี้ผมก็ว่าก็ยังสิได้อยู่ดอก
อืม
ผมว่าสิได้คือเก่าอยู่
งวดที่หกก็ยังมั่นใจคือเก่า
ครับยังคิดว่าสิได้อยู่
ครับ
จังไดก็ลองซื้อเบิ่งแน่ว่า
ครับ
เปิดใจรับเลขของพ่อเดือนไว้แน่เด้อ
ครับ
นักๆนี่2 198กับ03นี่พอเดือนนี่มักตัวใดหลาย
103ไป198กับ 03นี่บ่
03
แม่น
มัก03แล้วหลายกว่า
มัก03
แต่ว่า98ก็ซื้อกันไว้แน่นะ98นะ
เลขสามตัวนี่คือตัวกัน
ตัวกันนี่ผมว่านั่นล่ะแมวขึ้นไปนอนผมว่ามันเอาหัวลงผมว่า6มันลง
ตกมันลง
68 นะ168นะผมว่า เพราะว่ามันได้จากนี้ไป198เนาะ พอดีขึ้นนั่นขึ้น้ไปแมวมัน
โอ เอาเว้าไปฟังในมือนั่นมาขอเลขอยู่นี่เนาะ
ครับเมื่อ
มาจุดธูปจุด ขอเลขอยู่นี่แหละก็ให้พอนั่งสมาธิแล้วก็ได้198กับ 03ก็
ครับ นั่นแหละ
คือนั่นก็ไปฝัน
บ่ฝันแล้วเรื่องจริงเลยตัวนี้
เรื่องจริงเลยบ่ได้ฝัน
บ่แม่นฝันเลยตัวนี้บ่ทันนอนครับ
อ้าว
2 ทุ่มกว่าๆที่ผมว่า2 ทุ่ม 47 นาที
สมจิตเนาะ
ครับ
คือจะมั่นใจว่า6กับเก้ากับหัวกับหาง
เห็นแมวมันขึ้นไปนอนเทิงหิ้งพระนะ
เว้าสู่ฟังในมื้อนั้นแม่หลังจากกลับไปแล้วเป็นยังไงก่อน
ผมก็ที่ว่าไม่ไหว้พระสวดมนต์หยังเรียบร้อยก็นั่งสมาธิสักพักหนึ่ง
ครับ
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 ผมว่าผมก็สินอนล่ะบัดนี้ผมก็นอนเล่นอยู่นั่นนะอยู่หน้าหิ้งพระนั่นล่ะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
พอดีแมวจักมาจากทางไหนจังวะ
อ๋อ
ก็ย่างมาข้างๆผมแล้วมันก็กระโดดขึ้นไปเลย
ครับ
โดดขึ้นไปนอนเทิงผมก็ว่ามันขึ้นไปให้ยังยันพระมันแตกมันยังยันขามันไปยันถึงผมก็เลยไปจับลงมันบ่ลงบัดนี้
อืม อืม
ครับ
มันขดโตลงมันบ่ให้จมลงเลยนะ
อืม
อืม
บัดนี้มันก็นอนเอาหัวย่อนลงเลยบัดนี้
อืม
ครับ
ผมก็คิดว่าปู่เพิ่นนำมาบ่มาบอกว่าเลข เก้านะให้เอาหัวลงนะให้กลับหัวลงผมว่า
อืมครับ
บัดนี้ผมก็เลยว่าสั้นๆก็168จังซี่นะ
มันเอาหัวกายบาท
168
บ่ได้
แม่นบ่
ตัวเริ่มแรกนั่นบ่กายตัวเลขนั่นเอาหัวย่อนเลยบาทมาบาทตัวที่สองนั่นเห็นบ่มาที่ว่าศูนย์นั่นแหละบาทเป็นศูนย์เลย40ขาแมวก็4ขาก็4
บ่ได้ยินเสียง
ครับหลังจากนั้นก็พอเดินก็บ่
ครับ
มีฝันอีกบ่ครับผม
หลังจากนั้นบ่
ครับ
ก็มาฝันวังมือใดที่
มื้อผมบ่ได้มาฝันจั่งใดน้อครับ
ตอนนั้นฝันว่าแม่บ้านผมนั่นไปยืมเขาในบ้านนี่แหละแต่ว่าจะเป็นของไผ
อืม ครับ
ยืมเขาบัดนี้ยืมเขาไปขายนะ
ครับ
แต่แม่บ้านผมบ่เอาเขามาได้บัดนี้ให้เจ้าของเขาเขาไปขาย
อืม ครับ
แล้วคุณจะไปถามเอาแต่เงินเลยเพิ่นว่า
อืม
ผู้ดีก็ ประมาณผมพอดีขึ้นนั่น
ครับ
ก็พ่อจะไปใส่ดอกในป่าในดงนี่ล่ะย่างในทางนี่ล่ะ
อืม ครับ
ไปพ่อคนที่ขายเขาให้นั่น
อืม
ก็เลยแม่บ้านผมว่าคุณไปเอาเงินขายเขาในเขาที่แล้วว่าเจ้าของเขาเพิ่นที่ว่าให้เพิ่นขายให้
ครับ
วันนี้เพิ่นให้ผมไปเอาเพิ่นให้บ่หมดบัดนี้
อืม ให้บ่เบิด
เพิ่นให้ 2,000 เพิ่นว่าเอาไปสำนีก่อนเพิ่นว่า
ครับ
เดี๋ยวค่อยส่วนที่เหลือค่อยเอาอีกทีหลังเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยผมก็ว่าจังได๋น้อนี่ว่า ผมก็คิดว่าปู่เพิ่นให้เลขแค่2โต้นั่นล่ะแค่ 2โต้ก่อนน่ะนะ
ครับ ครับ
โต้3เพิ่นบ่ทันให้ผมว่า
อืม
บัดนี้เพิ่นว่า
เสียงเป็นยังไงบ้าง
โต้ทีหลังนั่นไอ้เจ้าของเพิ่นมาเอาเองเด้อเพิ่นว่า
ครับ
โต้ที่มันเหลือน่ะ
ครับ
ผมก็เลยว่าจังได๋หรือว่าเลข3โต้เพิ่นบ่ทันให้บ่ผมว่านะ
อืม
เพิ่นให้มาแล้วล่ะ2โต้น่ะ
สองตัวคือ
จักโต้ใดได้แล้วผมก็คันบ่03ก็98เท่านั้นตัวเนาะ
ศูนย์ ครับ
นั่นล่ะตัดสื่อเบิ่ง
ครับบ่
FC เพิ่นพิจารณาซอยกันพิจารณาเบิ่งว่า
ครับ
อันใดมันพอสิไปได้หรือพอสิ
อืม
ได้อยู่ได้กินมีโชคมีลาภแน่
ครับ
ครับคิดว่าสิพยายามสิให้มันได้นั่นล่ะมันสิได้หรือบ่ถ้าเบิ่ง
อืม ครับ
หลังจากฝัน ได้ขายเขา
ขายเก่าแล้วมาขึ้นสองอีกไปเสี่ยงอีกบัดนี้ได้เงินบัดนี้
อ้าว
เงินเป็นกองเป็นมัดใส่ถุงเนาะแม่บ้านผมได้
อืม ครับ ฝันว่าได้เงินนำ
เงินเขามัดเป็นพับเป็นพัมสิแล้วก็ใส่ถุงยางถุงหิวนะ
ครับ
โป้งไว้เป็นกองนะแม่บ้านผม
อืม
เป็นคนได้
ครับ
ผมก็เลยถามว่าจังได้ เท่ายายนี่เอาเงินมาแต่ไสคือหลายแท้ผมว่าสิ
อืม
ผมก็โมว่าจักผู้ใดเอามาให้เพิ่น
ครับ
มีแต่เงิน เต็มถุงยางอ่ะมีแต่คนพับไว้มัดไว้เนาะ นั่นแหละขึ้นที่สองผมเสี่ยงขึ้นที่สองอ่ะ
อืม อืม
ผมก็เลยว่าโอ้เลขนี่มันก็สิ เขาอยู่ดอกคิดว่านะ
ครับ
ผมว่าคือสิได้อยู่ ผมยังมั่นใจอยู่ดอกว่าสิได้อยู่ดอก
มั่นใจแห้งที่สุดคือตัวใด
นั่นแล้ว0330นั่นที่
0330
ครับ0330
ครับ
ก็ตัวรองมันก็เอาอายุแม่บ้านผมนำในนั่น59แม่บ้านผมอายุ59นะ
อืม ครับ
เพราะว่าคนเขาได้เงินคนเขาไปเอาข่าวผมว่ามันหามันออกในอายุนะผมคิดว่า
อืม
เขา ที่ว่าเขาเป็นหกเขาเป็นเก่า
นะตัวหกเป็น ไปตัวเก่าเป็นหกนั่น ก็ว่า168นั่นเนาะมันเอาหัวลงเนาะกลับหัวลงนะ
เขาเรียกว่า เขาก็เป็นเก่า
เขาก็เป็นเก่าคือเก่า
เก่าก็ใส่
ท่านก็930หรือ903ไม่ใช่สั่นนะผมว่าได้เด้
อืมอืม
ตามตัว
เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในกับเก่าอยู่แล้วล่ะ
สั่นเอาเก้าใส่903เนาะ
ครับ
เอาตัวกันเอาสามตัวเอา903นั่นละนั่นละ จังสันผมว่าได้ คันผมตีเลขกับผมตีแบบนั้นล่ะ
มักแห้งคือ 3003เน้นให้
ครับครับ 3003เน้นเน้น 03ครับ
เน้น 03อ๋อ
59ก็ซื้อกันไว้ในผมว่าอายุ
ตัวกันก็คือ59
ครับ
ครับ
59อายุแม่บ้านผมน่ะนะ ผู้เพิ่นได้ของได้สิ่งได้ของมา
อืม ครับ
ผมก็ปรารถนาอยู่ดอกว่าจะกันเลขใส่โชคให้ลาภให้ลูกให้หลาน ให้ FC ได้อยู่ได้กินได้ใช้ได้สอยก็ให้
อืม
มีคนเอาของมาให้หรือได้สิ่งได้ของจังซี่นะ
ครับ
คือนั่นล่ะ
ฟันแบบนี้บ่ค่อยพลาดเนาะ
แต่ผมว่าคันฝันนี่ บ่ค่อยอันนี้เลยคันได้ฝันแล้วคือได้เลยนะผมว่าได้
ครับ
แต่ว่าสิมันสิตัวใดเท่านั้นล่ะมันก็2-3เลขเนาะ198แล้วก็168เนาะเอากลับหัวลง
ครับ
30เท่านั้นตัว
30
กับเลขอายุแม่บ้าน59เท่านั้น
ครับ
นี่ล่ะภายในนี่ล่ะเจ้าก็สิตัวใดเท่านั้นล่ะผมก็
อืม
แต่คิดว่าสิเข้าอยู่ตัวไหนตัวหนึ่งนะ
ครับ
แต่ว่าผมว่าจะสิตัวใดเด้อแหละก็บ่ฮู้พิจารณาเบิ่งให้ FC
มือสองมือนี่ก็คือบ่ทันฝันอยู่
ยังอยู่แต่บังเอิญเหตุบังเอิญอยู่ดอกลูกชายเอาไปไฟบึ้งมื้อนั้นล่ะมื้อมันถ่ายคลิปนั่นล้อ
ยังอยู่เนาะ
อืม
ระเบิดล้อคันเก่านั่นล่ะ
ครับ
ล้อหน้าระเบิดอีหลีเลยบัดนี้เรื่องจริงตัวนี้บ่แม่นเรื่องฝัน โอ้ยจนลูกชายเพิ่นว่าสิซื้อเลขตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า ทะเบียนรถเจ้าของเลยล่ะเพิ่นว่า756เลยล่ะเพิ่นว่า ตอนไปก็หมดน้ำมันตอนกลับมาระเบิดอีกผมเอารถมอเตอร์ไซค์ไปรับเอาพุ่นอยู่อุทุมพรนู่น
756
อืม
ไปมืดเลยไหนนั้นโอ้ยทรมานจนว่าผม นั่นได้ใช่เลยผมขี่มานั่นล่ะทะเบียน
ขาไปหมดน้ำมันขากลับล้อรถระเบิด
ระเบิดพุ่นจากอยู่อุทุมพรพุ่นเขตอุทุมพรบ้านกันเหลืองพุ่น
อืม
ผมก็ได้ บ่ได้ปะบ่ได้หยังมานี่มันมืดแล้วสร้างก็บ่มีมานี่ก็ผมต้องบดมาจากพุ่นแล้วมาฮอดบ้านเลยเพิ่งไปเปลี่ยนยางเมื่อวาน
ครับ
ผมก็ว่าเป็นเหตุบังเอิญคือกันนั่นก็ได้คันนี้มันเคยให้โชคมาเทื่อนึงแล้วเนาะ
ทะเบียนหยังว่า765
756ครับ
756
บ้านเลขที่ผมก็75เนาะ
อืม
มันก็เลยว่าลูกชายเพิ่นว่าเพิ่นบัดนี้เพิ่น ใครที่เพิ่น ฟ้อนอยู่พุ่นมันก็65ได้หรอ
อืม
ใครที่ว่าเขาเสียงฟ้อนผีฟ้าหน้าฟ้อน
ครับ
นั่นลำในบทนั่น มันก็มาถึงกับรถตัวนี้ระเบิดอีกบัดนี้โอ้ยเข้ากันเลยมื้อนั้น
เข้ากันเลย
ครับ แต่ว่าผมบอกให้ฟังซื่อๆเด้อตัวนี้เด้อบ่ได้ว่าบ่ กัน FC เพิ่นมักหรือจังไดก็แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาเอาเนาะผมก็เว้าความฝันให้ฟังซื่อๆนี่ล่ะ
ครับ ครับ อันนี้คือ
ใส่เลขตัวใดงวดนี้
มันแม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่
แม่นบ่
นี่บ่
ครับ
198เนาะ
ครับ
ครับ
ถูกต้องแล้วตอนนี้ก็คือ6นี่คือ9มันจะกลับหัวลงนะผมว่า
อ่าครับ
ถูกเลยล่ะนี่ถูกแล้ว
อืม
903นี่ครับแต่ว่า03นี่ตัวนี้ฝันว่าได้เขานี่มัน9อยู่แล้วล่ะ 903 30
อืมอืม ครับ
ถ้าบ่เก่าก็เลขเขาแล้วว่าซั่นเนาะ
59 ถ้าบ่เก้ากับเขาแล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ครับ
อืม
นี่ละซ้ำนี่ละนี่
อืม
ใน FC นำไป เสี่ยงโชคเบิ่งไง
อืม
ครับ
บัดหาได้
แต่โตที่มากที่สุดนี่คือ0330
0330นี่
ครับผม
ครับก็
ครับ
ตัวนี้มักแห้งอยู่
เพราะเดือนนี้จะมีโค้งสุดท้ายบ่ครับ
ผมว่าสิแต่ว่าสิคงสุดท้ายนี่ ว่า บ่สำคัญเพิ่นว่าสิมาอีกอยู่เลยแต่ว่าผมก็ถือว่าได้แล้วแต่คันมาก็ได้คันมาผมก็
อืม เพื่อฝันจังไดอีกเดี๋ยวจะได้เว้าให้ฟัง
ครับ แต่ว่าเพิ่น FC เพิ่นโทรมาผมก็ว่ารอคงสุดท้ายอีกเทื่อนึงเด้อว่าปัญหาเปลี่ยนแปลงนะ
อืม
ครับ
ครับ
ปัญหาเลขมันเคลื่อนหรือว่าบ่เคลื่อนหรือจังไดเกิดมีความฝันจังไดจังไดสิได้
ครับ
อันนี้ให้เลยมื้อนั้นนะมื้อโค้งสุดท้ายเลย
ครับ
ครับโจ้เบอร์โทรนำบ่นี่หรือจังไดให้ FC เพิ่น
บ่ต้องเอาดอกเบอร์โทรเพิ่นมีอยู่ครับ
อ๋อมีอยู่แล้วเนาะ
เพิ่นมีอยู่คลิปก่อนแล้ว
ครับ
คลิปก่อนหน้านี้แล้ว
เออ
ครับคลิปก่อนเพิ่นก็มีแล้ว
ครับ อืม
ครับ
เพิ่นก็โทรมาซุมื้ออยู่
อ๋อ
ก็โทรมาถามข่าวถามเลขถามหวยอยู่ดอก
ครับ
ก็เลยว่าดีเนาะเพิ่นก็ยัง
ใช้ ว่าสิไปเอาเลขเล่าให้ผม
เดี๋ยวเลยมื้อนี้ก่อน
อืม
ให้มันเลยมื้อนี้ไปก่อน
เมื่อวานไหนก็
ไหนผมบ่เคยซื้อเลขแล้ว
บ่
แต่ผมกันว่า FC อยากได้ผมสิเอาให้นะ
ตัวนี้ให้จบก่อน
สุดท้ายเนาะก็บ่มีหยังก็คือมี แนวทางนี่ล่ะให้
ครับ
FC เพิ่นได้นำไปเสี่ยงโชคพิจารณาเบิ่ง FC ทุกท่านทุกคนให้โชคได้มาได้งวดนี้
ครับ
ก็ขอให้ เรื่องนี้เราสิ้นเนาะปลดหนี้ปลดสิน
ครับ โอ้ย
ให้เพิ่นได้
ครับ
สาธุนี่แหละตัวนี้แหละตัวที่ปรารถนาเลยนี่
ร่ำรวยให้ได้ปังๆเด้ อ ให้อย่าอยู่ได้กินในเรื่องนี้สินครับให้หมดหนี้หมดสินให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพ
ครับ
ครับสา
ร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุสาธุ
สา
ทุกๆคนเด้อ